บทนี้ผมจะสอนวิธีขึ้นโมเดลราวกันตกนะครับ ราวกันตกที่ใช้ในโครงการเนี่ยก็จะเป็นราวกันตกไม้นะครับ โครงสร้างราวกันตกใน Revit นะครับ ก็จะมี Top Rail Rail Structure แล้วก็ Baluster นะครับ หลักๆจะมีอยู่ 3 ตัว Top Rail เนี่ยก็จะเป็นตัวมือจับนะครับ ส่วน Rail Structure ก็จะเป็นตัวราวที่อยู่ข้างใต้มือจับนะครับ แล้วก็ Baluster ก็จะเป็นตัวลูกกรงซึ่งตัว Baluster เนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภทครับ ก็คือจะเป็นตัว Main Pattern นะครับ คือตัวลูกกรงที่อยู่ระหว่างเสาครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Post คือเสานั่นเอง ก็จะมีอยู่ 3 แบบ ก็จะเป็นหัวเสา มุมเสา แล้วก็ท้ายเสานะครับ โครงสร้างของราวกันตกใน Revit ก็จะมีประมาณนี้ ราวกันตกเนี่ยผมจะสร้างที่ Floor Plan นะครับ ไปที่ระดับพื้นชั้น 1 จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Architecture Railing ในการสร้างราวกันตก มาคลิกที่ไอคอน Railing ครับ Edit Type ทำการ Duplicate สร้าง Type ใหม่ขึ้นมา ผมจะตั้งชื่อเป็นราวกันตกไม้ 800 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ กดโอเคครั้งหนึ่งครับ ผมจะทำการสร้างราวกันตกขึ้นมาก่อน โดยที่ยังไม่ได้ปรับแต่งนะครับ ที่ offset นะครับ offset มา 50 มิล แล้วก็ดูระดับราวกันตกที่เราจะวางนะครับ ก็อยู่ที่ระดับพื้นชั้น 1 Base offset -50 นะครับ เพราะว่าเราจะสร้างที่ระดับระเบียงนะครับ งั้นก็มาคลิกสร้างได้เลย กด Finish ครับ ไปที่มุมมอง 3D View หน้าตาราวกันตก Default เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไปทำการปรับแต่งราวกันตกกัน แต่ก่อนที่เราจะไปปรับแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างตัวโปรไฟล์เตรียมไว้เลย เพื่อที่ว่าเวลาเราไปปรับแต่งเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ เดี๋ยวมาที่ Family ครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะสร้างตัวโปรไฟล์ของ Top Rail ก่อนนะครับ ก็จะใช้ตัวโปรไฟล์ M Rectangle Handrail นะครับ จะอยู่ในหมวดหมู่ของโปรไฟล์นะครับ ก็มาหาคำว่าโปรไฟล์ตรงนี้ แล้วก็คลิกบวก จากนั้นเราจะเจอ M Rectangle Handrail แล้วนะครับ คลิกบวกเข้าไปครับ ที่ default ของโปรแกรมเนี่ย เขาจะเตรียมมาให้เราที่ 50 x 50 มิลลิเมตรนะครับ แต่เราจะใช้ที่ขนาด 100 คูณ 37.5 นะครับ ก็คลิกที่ 50 คูณ 50 ครับ แล้วก็คลิกขวา Duplicate ครับ ตั้งชื่อเป็น 100 คูณ 37.5 ครับ จากนั้นกดดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ทำการแก้ไขขนาด เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขขนาดความสูงนะครับ เป็น 37.5 แล้วก็ความกว้างเป็น 100 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นก็มาคลิกที่ตัวราวกันตกของเรานะครับ แล้วก็คลิกที่ Edit Type ที่ Top Rail เนี่ย เดี๋ยวเราแก้ไขขนาดจาก 900 เป็น 800 ครับ ที่ Type เนี่ยตัว Circle 40 มิลลิเมตรนะครับ คลิกที่ Type ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Rectangle 50 คูณ 50 นะครับ Duplicate ครับ ตั้งชื่อใหม่เป็น 100 คูณ 37.5 ครับ กดโอเค เปลี่ยนตัวโปรไฟล์นะครับ จากเดิมที่เป็น Rectangle Handrail 50 คูณ 50 นะครับ คลิกเข้าไป เปลี่ยนเป็น Rectangle Handrail 100 คูณ 37.5 ครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ กดโอเคครับ แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ตัวมือจับตามแบบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการแก้ไขตัว Rail Structure กันนะครับ ตัว Rail Structure เนี่ย เราจะใช้โปรไฟล์ M Rectangle Handrail เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิก Cancel ออกไปก่อน แล้วก็มาคลิกที่ Rectangle Handrail ตรงนี้นะครับ ตรง 50 คูณ 50 เนี่ยทำการ Duplicate ครับ แก้ไขชื่อเป็น 37.5 คูณ 37.5 มิลลิเมตรนะครับ ดับเบิลคลิกครับ แก้ไข Dimension ครับ เป็น 37.5 ทั้ง 2 ตัวนะครับ กดโอเค มาคลิกที่ราวกันตกครับ แล้วก็ Edit Type ที่ Rail Structure นะครับ คลิก Edit คลิก Preview ดูนะครับ แล้วก็ที่ View นะครับ ปรับเป็น 3D View ตัว Rail Structure นี่ก็คือเส้นกลมๆนี้นะครับ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 6 เส้น เดี๋ยวเราทำการ delete ทิ้งไปทั้ง 6 เส้น delete ทิ้งไปครับ ก็ insert เพิ่มเข้ามา 2 เส้นครับ ตั้งค่าความสูงเนี่ย ในแบบเนี่ยจะอยู่ที่ 100มิลลิเมตรกับ 700มิลลิเมตรนะครับ 2 ตัว ที่โปรไฟล์ครับ เปลี่ยนโปรไฟล์เป็น Rectangle Handrail นะครับ 37.5 คูณ 37.5 ทั้ง 2 ตัวครับ กด Apply ครับ เราก็จะได้ตัวราวไม้เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ กดโอเคครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการใส่ตัว Baluster นะครับ ซึ่งก็คือ Pattern เป็นลูกกรงอยู่ระหว่างตัว Rail Structure นะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกโอเคก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสร้างโปรไฟล์เตรียมไว้นะครับ ให้เรามองหาชื่อ Railing นะครับ ก็เดี๋ยวคลิกบวกเข้าไป แล้วก็เลือกตัว M Baluster Square นะครับ บวกเข้าไปอีกครับ เราจะใช้ 25 มิลกับ 100 มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้มี 25 มิลแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มตัว 100 มิลลิเมตรเข้าไปโดยคลิกที่ 25 มิล คลิก Duplicate ครับ ตั้งชื่อเป็น 100 มิลลิเมตรครับ ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขขนาดนะครับ ที่ width เนี่ยแก้ไขเป็น 100 มิลลิเมตร กด apply ครับ กดโอเค มาคลิกที่ตัวราวกันตกของเรานะครับ Edit Type ที่ Baluster Placement คลิก Edit ครับ มันจะมีแถบขึ้นมา แถบบนเนี่ยก็คือ Main Pattern นะครับ ส่วนแถบล่างก็จะเป็น Post ก็คือเสานั่นเอง ตัว Main Pattern เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรง Baluster Family ตรงนี้นะครับ จาก M Baluster Round เนี่ย เดี๋ยวคลิกเปลี่ยนเป็น M Baluster Square ครับ แต่เลือกเป็น Square 25 มิลลิเมตร กด Apply ดูก่อนครับ มันก็จะเพิ่มตรงนี้แล้วครับ จากนั้นเราจะปรับ Base Offset นะครับ ก็คือให้ตัวราวของเราเนี่ยเริ่มต้นที่เหนือตัวราวไม้ตรงนี้นะครับ ก็ปรับที่ Base Offset ตรงนี้ ปรับเป็น 100 มิลลิเมตร คลิก Apply ดูครับ ต่อไปเราก็จะมาปรับค่าระยะ at ของมันนะครับ ตามแบบเนี่ยระยะ at เราจะอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ ปรับเป็น 150 กด Apply ครับ ก็จะได้ละ แต่ทีนี้เพื่อนๆสังเกตว่าตัวข้างบนเนี่ย ตัว Baluster ของเราเนี่ยมันทะลุขึ้นไปจนถึงตัวมือจับเลยนะครับ เราก็ต้องทำการกดมันลงมานะครับ โดยไปที่ Top Offset ครับ จากนั้นกรอกค่าไปลบ100 กด Apply ดูอีกครั้งครับ ก็ลงมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการตั้งค่าตัว Post นะครับ ที่ Baluster Family นะครับ ทั้ง 1 2 3 เนี่ย เดี๋ยวเราจะปรับเป็น M Baluster Square 100 มิลลิเมตรหมดเลยนะครับ กด Apply ดูก่อนครับ สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับ จากนั้นเราก็จะตั้งค่าตัว Space ตรงนี้นะครับ ตัวแถวแรกเนี่ย ตัว Start Post เนี่ย เดี๋ยวเราตั้งเป็น 50 มิลลิเมตรครับ ส่วนตัวล่างสุด End Post เนี่ยตั้งเป็นลบ50 ครับ กด Apply ดูครับ ตัวเสาแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยมันก็จะเสมอกันแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมตั้งค่าตรง Main Pattern อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตรง Justify ตรงนี้ ที่ Default เนี่ยจะตั้งค่ามาให้ที่ Beginning นะครับ ก็คือ Pattern เนี่ยเริ่มจากตัวแรกแล้วก็ add 150 ไปเรื่อยๆ ผมจะเลือกเป็น Separate Pattern to Fit นะครับ ก็คือมันจะเฉลี่ยลูกกรงให้เราเนี่ยให้อยู่ในระหว่างที่ 150 นะครับ เท่ากันทุกๆอัน กด Apply ครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ กดโอเคอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าเราก็จะได้ลูกกรงตามแบบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตั้งค่า Material ให้ราวกันตกนะครับ มาคลิกที่ราวกันตกครับ จากนั้นคลิกที่ Edit Type เราจะเริ่มตั้งค่าที่ Top Rail ก่อนนะครับ ที่ Type นะครับ คลิกที่ Rectangle ตรงนี้ หาคำว่า Material นะครับ ก็มาคลิกที่ตัว Material ผมจะใช้ Material เป็นตัว Wood Stain นะครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ กดโอเคครั้งหนึ่ง สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับ ในตัว Top Rail ต่อไปก็จะไปตั้งค่าตัว Rail Structure ครับ ก็ Edit Type คลิกที่ Material ครับ ก็เลือกเป็น Wood Stain เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย กดโอเคครับ กดโอเค จากนั้นก็จะเป็นตัว Baluster นะครับ ในตัว Baluster เนี่ย การตั้งค่า Material เนี่ย จะไปตั้งค่าที่ตัว Family นะครับ ก็เราก็ต้องออกจากตัวนี้ไปก่อน ก็กดโอเคครับ มาที่ Railing ตรงนี้นะครับ ตรง Baluster Square ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป ตรง Baluster Material เนี่ย เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Wood Stain กดโอเคครับ ที่ 100 มิลลิเมตร ก็ Baluster Material เหมือนกันนะครับ เลือกเป็น Wood Stain นะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะมาสร้างตัวราวกันตกที่ระเบียงหน้าบ้านเพิ่มนะครับ ตามแบบก็กลับไปที่ระดับพื้นชั้น 1 ครับ คลิกที่ตัวราวกันตก จากนั้นคลิก Create Similar นะครับ ปรับ Offset เป็น 50 แล้วก็เช็ค Base Level กับ Base Offset นะครับ ก็มาสร้างเส้นตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นกด Finish ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้วก็ Create Similar ครับ ตั้งค่า Base Offset เป็น 50 Base Level Base Offset เช็คนะครับ ก่อนสร้างแล้วก็คลิกลากครับ กด Finish เดี๋ยวเรากลับไปเช็คความถูกต้องที่ 3D View นะครับ เราก็จะได้ราวกันตกที่ระเบียงบ้านมาแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการสร้างราวกันตก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ